อ่านบทกวีพร้อมกันนะครับไม่ต้องอ่านตามนะครับ3 4เราไม่ใช่มวลมหาประชาชน เราเป็นเพียงผู้คนที่เหนื่อยหน่าย พอกันที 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 ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับขอบคุณอาจารย์เกษียรเตชะพีระนะครับที่กรุณาให้เรานำบทกวีของท่านมาใช้ ขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีมงานต้องขออภัยในความไม่สะดวกเรียบร้อยนะครับในการจัดการพวกเราก็มารวมตัวกันเราไม่ใช่มืออาชีพนะครับต้องขออภัยมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังไว้เนื้อเชื่อใจและร่วมทำกิจกรรมนะครับถ้ามีกิจกรรมอื่นๆต่อไปเดี๋ยวเราจะประชาสัมพันธ์ทางเพจนะครับแต่ว่า